ลูกจะขอจงรักภักดี องค์ราชินี ตลอดไป
ช่วงนี้มาดูการฟื้นฟูหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังจากน้ำท่วมนะคะทางกระทรวงมหาดไทยและหลายหน่วยงานก็เร่งเข้าไปฟื้นฟูทำความสะอาดพื้นที่ค่ะก็จะทำให้เสร็จสิ้นภายในวันนี้นะคะแล้วก็เตรียมจะส่งมอบพื้นที่ให้ท้องถิ่นดำเนินการต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะดูภาพรวมการฟื้นฟูอำเภอหาดใหญ่หลังจากน้ำลดนะคะโดยเฉพาะการเร่งจัดการขยะกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติได้แบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่โซนด้วยกันตอนนี้มีความคืบหน้าจนเกือบเสร็จสิ้นแล้วปริมาณขยะถูกขนไปทิ้งแล้วเกือบ หนึ่งแสน ตันค่ะนายธีรพัฒน์ คัชมาศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระบุว่าการทำงานถือว่าเป็นไปตามแผนและก็เป็นไปตามเป้าหมายตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทุกหน่วยงานเร่งปฏิบัติการอย่างเต็มกำลังเพื่อคืนพื้นที่สะอาดและปลอดภัยให้กับชาวหาดใหญ่ ด้านนายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาระบุว่าทางจังหวัดได้จัดทำร่างคำสั่งเพื่อรองรับการดำเนินงานหลังการฟื้นฟูหรือลดระดับการจัดการภัยเป็นระดับสองในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการส่งมอบพื้นที่ให้จังหวัดและเทศบาลนครหาดใหญ่รับผิดชอบดำเนินการต่อ การฟื้นฟูพื้นที่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่มีการระดมเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานทั้งทหารตำรวจพลเรือนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและจิตจิตอาสาแบ่งพื้นที่ฟื้นฟูออกเป็นสี่โซนดำเนินการไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ติดตามสถานการณ์น้ำในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ธันวาคมอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะคลองรอหนึ่งและคลองอุตภเปาทางจังหวัดได้ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุร่วมกับหมู่บ้านและชุมชนทั้ง หนึ่งร้อยสาม ชุมชนแล้วเพื่อให้รับมือสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที
ด้านนายเกิดศักดิ์ยโสธรรองอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองระบุว่าทุกหน่วยงานได้เร่งรัดภารกิจฟื้นฟูและทำความสะอาดพื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่ให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในวันพรุ่งนี้ครับเพื่อเตรียมพร้อมส่งมอบพื้นที่คืนแก่ท้องถิ่นพร้อมทั้งระดมทีมสำรวจความเสียหายของอาคารอย่างละเอียดเพื่อส่งมอบข้อมูลการเยียวยาค่าวัสดุซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้จังหวัดและเทศบาลดำเนินการช่วยเหลือประชาชนตามระเบียบของราชการพร้อมทั้งยืนยันว่าจะเร่งปิดงานทั้งหมดให้เร็วที่สุดเพื่อให้ชุมชนกลับมามีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกครั้ง
ส่วนขบวนรถไฟสายใต้ก็กลับมาเปิดให้บริการตามปกติแล้วนะคะหลังจากมีเหตุน้ำท่วมภาคใต้นะคะตอนนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยประกาศเปิดให้บริการเดินรถไฟสายใต้ได้ตามปกติตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคมเป็นต้นไปหลังเจ้าหน้าที่เร่งซ่อมแซมและฟื้นฟูสภาพทางรถไฟที่เสียหายจากน้ำท่วมจนสามารถกลับมาเปิดเดินรถได้ทั้งขบวนรถระยะสั้นและรถทางไกลจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงปลายทางสุไหงโกลกและยะลา ผู้โดยสารบอกว่าการกลับมาเปิดเดินรถไฟสายใต้ตามปกติถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่ใกล้เคียง เนื่องจากรถไฟเป็นทางเลือกหลักที่สะดวกปลอดภัย และก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเมื่อเทียบกับการเดินทางด้วยรถตู้หรือว่ารถส่วนตัวค่ะ